สวัสดีครับ วันนี้ผม Mindboy นะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับรถ PPV เจ็ด ที่นั่งรถครอบครัวราคาถูกนะครับ เรียกได้ว่าเป็นของดีราคาถูกนะครับสำหรับคันนี้ Chevrolet Trailblazer นะครับ สองจุดแปด LTZ ตัวท็อปเลยนะครับ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสี่ จุดเด่นของคันนี้นะครับ อย่างแรกต้องบอกเลยว่าปี สองพันสิบสี่ ขึ้นไปนะ สิบสี่ สิบห้า สิบหก ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สองร้อย แรงม้านะครับ เป็นรุ่นหายากเลยก็ว่าได้ตัวนี้นะครับ สองร้อย แรงม้า แต่ว่าคันนี้เป็นขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ ส่วนใหญ่เราจะมีขับเคลื่อน สี่ ล้อมา แต่วันนี้ใครที่มองว่าขับเคลื่อน สี่ ล้อเป็นอะไรที่แบบว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้นะ เดินทางไกลธรรมดาไม่ได้แบบเข้าไปลุยป่าลุยเขาอะไรอย่างนี้ใช้ทั่วไปนะครับ เอาแค่ขับสองก็พอ วันนี้ผมจัดคันนี้มาให้เลยนะครับ ในราคาสุดคุ้มค่า บอกก่อนเลยว่าราคานี้คุ้มค่าแน่นอน เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้เลยนะ Chevrolet Trailblazer สองจุดแปด LTZ นะครับ สองพันสิบสี่ สองร้อย แรงม้า และคันนี้เป็นสีดำไมล์น้อยด้วย มีอะไรโดดเด่น เดี๋ยวผมจะพามาชมคันนี้กันนะครับ แน่นอนแหละในส่วนของตัวไฟหน้านะครับ จะเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ในตัว Top LTZ นี้ multi reflector นะครับ ไฟเลี้ยว ไฟใหญ่ไฟอะไรเนี่ย รวมอยู่ในดวงเดียวกันหมดเลย กระจังหน้า สอง ชั้นเนี่ย แล้วก็ยี่ห้อ Chevrolet เป็นรูปโบนะครับ รูปไทไทสีส้ม และคันนี้นะครับที่โดดเด่นเลยนะ คือยางเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่สี่เส้น แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยผมเปลี่ยนให้เองเลยนะ เดิมๆไม่ใช่อย่างนี้ เดิมๆเป็นแม็กแต่ง แต่ว่าผมใส่ใส่แม็กเดิมให้ แต่ว่าไม่ใช่แม็กของโฉมนี้นะ เป็นแม็กของโฉมใหม่แล้วนะครับ พร้อมกับยางใหม่สี่เส้นนะครับ สัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเนี่ย ใหม่สวยๆสี่เส้นเลยนะครับ ใครที่ได้คันนี้ไปเนี่ยคุ้มค่าแน่นอน ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เอาไปขับอย่างเดียวนะ มีแหลกหลังคาด้านบนนะครับ ใช้ติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่องเก็บของสัมภาระหรือเต็นท์แคมปิ้งเนี่ย เราก็มีขายเหมือนกันนะ เผื่อใครสนใจนะครับ ใครชอบสายแคมปิ้ง บันไดข้างนะครับเนี่ย เพิ่มความแข็งแรงเวลาขึ้นรถนะครับ ตัว ตัวอันนี้เนี่ยมี กันรอยนิ้วกันกันกันรอยมาให้แล้วนะครับ Trailblazer อ่ะพาชมภายในหน่อยนะครับ ในส่วนของภายในนะครับจะเป็นสีเบจนะ สีเบจนะครับจะเป็นสีเบจโทนสว่างนะครับภายในก็ดูดูดีดูสวยเลย เนี่ยตัวเบาะต่างๆเป็นเบาะหนังนะเบาะหนังเนี่ยดูแลรักษาง่ายนะครับทำความสะอาดง่าย เกียร์เอาเกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้ขับง่ายนะครับขับเคลื่อนสองล้อ โอเค ห้องผู้โดยสารกันหน่อยนะครับสำหรับห้องผู้โดยสารคันนี้ อ่า นี่ครับเช่นกันนะครับเป็นตัวเบาะหนังสีเบจเนี่ย สวยเลยนะเจ้าของเก่าถือว่าดูแลรักษาดีและอีกอย่างหนึ่งคันนี้ไมล์น้อย ถือว่าใช้งานไม่ได้เยอะมากนะครับไม่ได้ใช้งานหนักอ่ะเดี๋ยวผมพาดูแถวสามนะครับ นี่ เรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะ เบาะแถวสาม ยังสวยใหม่เลยนะโอเคเดี๋ยวผมพาไปชม ในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับ ฮึบโอเค สองจุดแปด นะครับ Chevrolet Trailblazer แอล ที แซด นะครับอ่ะ พาชมด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเนี่ยปีสิบสี่เนี่ยมีกล่องเก็บของมาให้แล้วนะสิบสามไม่มีสิบสี่มีให้แล้ว เวลาพับด้านหลังเนี่ยเรียบยาวนะครับ ขนของบรรทุกของเนี่ยได้สบายนะครับ นี่เป็นกล่องนะครับใส่รองเท้าใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็สำหรับตัวท็อป แอล ที แซด เนี่ยมีเซ็นเซอร์ถอยให้แล้วสี่จุดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่เซ็นเซอร์ถอย เนี่ยยางอะไหล่อยู่ครบนะด้านล่าง ยางอะไหล่พร้อมใช้งานเลยทีเดียว อ่ะเพิ่มเติมให้หน่อยไหนๆก็พูดถึงยางอะไหล่แล้วนะครับ อุปกรณ์นะครับเนี่ย ในส่วนของตัว อุปกรณ์ตัว เนี่ย แม่แรงนะครับแม่แรงอุปกรณ์ขันล้อทุกอย่างเนี่ยพร้อมใช้งาน นะมีครบให้เหมือนกันนะ เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ใช่ซื้อไปแบบไม่มีอุปกรณ์นะมีแต่ยางอะไหล่ก็ใส่ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับโอเค อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของภายในนะครับ Chevrolet Trailblazer คันนี้ อ่า นี่นะครับสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับสตาร์ทเครื่องให้ฟังเลยเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบเก้า กิโลเมตรนะครับรถปี สองพันสิบสี่ นะผ่านไปแล้ว แปด ปีไมล์แสนสองเนี่ยถือว่าก็ไม่ได้เยอะนะถือว่าพอดี ไม่ได้ใช้งานหนักอะไรนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังสามก้าน Chevrolet Trailblazer นะครับ multifunction นะครับมีอะไรบ้าง Cruise Control นะครับแล้วก็ ระระบบปรับเสียงนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นนะครับรับสายวางสายโทรศัพท์ก็ถือว่าออปชันก็มีมาให้เยอะเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูในส่วนของคอนโซลกลางนะครับคอนโซลกลางก็มีจอกลางมาให้ตัวนี้ นะ ในส่วนของจอกลางมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะ
ต้องกรีนไบโอที่ผลิตในประเทศไทยเท่านั้น
จอกลางนะครับก็มี
หรือยังมีสูตรอื่นๆให้เลือกอีกสี่สีสี่สูตรด้วยนะ
วิทยุนะครับเนี่ยวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็บลูทูธเนี่ยบลูทูธก็เชื่อมต่อได้ นอกจากนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวปิดเสียงไว้ก่อนนะ อ่ะ Audio นะครับ Picture and Movie แล้วก็ Telephone นะครับ เป็นโทรศัพท์ ดูรูปดูหนังได้ โอเคเลยนะครับ ในส่วนของตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของตัว Air เนี่ยเป็น Air Auto แล้วนะครับเนี่ยมี Auto หมุนปรับตรงนี้ได้เลยอุณหภูมินะ มีฮีเตอร์ด้วยนะ นี่ฮีเตอร์เปิดแล้วร้อนเลยนะ โอ้ร้อนเลยนะครับ นี่ ก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับ มีแบบว่าเวลาที่เรามีครอบครัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย ต้องการที่จะแบบไปกันหลายคน ต้องการรถที่เดินทางไกลสะดวกสบายเนี่ย คันนี้เนี่ยราคาคุ้มค่ามาก สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อย่างที่ผมบอก เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะครับ คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าสวยมาก แล้วยางใหม่สี่เส้นนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน อ่ามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด Duramax นะครับ สองร้อย แรงม้านะ อย่างที่บอกว่าตัวนี้ปี สิบสี่ นะครับ สิบสี่ แท้เป็น สองร้อย แรงม้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แรงนะครับ แล้วก็ในส่วนของคานหน้านะรูต่างๆนะครับ เม็ดอาร์ครูต่างๆน็อตคานหน้าเนี่ย ไม่เคยมีรอยขันเลยนะครับสติกเกอร์มอกสติกเกอร์จากโรงงาน นะครับ แล้วก็เนี่ยฝากระโปรงนะครับ จี เอ็ม นะ จี เอ็ม General Motor น็อตมีรอยขันนะ เพราะว่าคันนี้เก็บสีมาแล้ว แต่ว่าฝากระโปรงเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิม แผ่นกันความร้อนยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆนะครับ รถสวยเดิมไม่มีอุบัติเหตุนะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เครื่องยนต์เนี่ย ตัวนี้อย่างที่บอกว่าเป็นตัว สองร้อย แรงม้า หายากจัดนะ และราคานี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อมาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก เก้า สาม ศูนย์ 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 หรือ LINE ID Mindboy ห้าสาม แปะไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ ใครสนใจคันนี้ต้องรีบเข้ามาดูตัวจริง หรือว่าใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่เป็นไรผมส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ดูอยากดูตรงไหนผมถ่ายให้ดู แล้วก็มีบริการฝากเซ็นทั่วไทยนะครับ อยู่ถึงบ้านเนี่ยให้คนไปเซ็นสัญญาถึงบ้านได้เลยนะครับ แล้วสำหรับนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเรารถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ